สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะกับการทำคลิป ก็วันนี้ผมจะเอาคลิปที่ผมไปช่วยน้องแคนหนึ่งนะแคนพันธมิตรผม มาให้ดูแล้วกัน คือ ใครที่ดูคลิปผมมันมานานจะรู้ดีนะว่าผมกับแคนเอ็มเพลเลอร์พันธมิตรกันมานานแล้วอืมแล้ววันนั้นน่ะในคลิปก็คือผมไปพากแข่งมามันเสร็จดึกใช่ไหมผมแล้วผมยังไม่มีเซิร์ฟจะลงกันตอนนั้นอ่ะเหมือนรอเซิร์ฟเปิดใหม่อ่ะทุกคน แคนผมมันก็เลยว่างๆกันไม่มีที่จะลงก็เลย ไปขอแคนเอ็มเพลเลอร์เขาลงไปเล่นนะอืมแบบประมาณว่าเอ็มเพลเลอร์เขาลงต้นเซิร์ฟพอดีไงยังเป็นกลเบาอยู่เลยอะผมก็เลยขอปืนไปยิงไปฟาร์มนู่นนั่นแล้ว จังหวะมันมีแบบ airdrop มาพอดีอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลย มีเหตุกงเหตุการณ์นู่นนี่นั่นนะไปยิงคนก็เอามาให้ดูกันนะจะสนุกสนานแค่ไหนก็ ไปรับชมได้เลยแล้วกันทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมไป
ที่จะอยู่บนรถแบบเนียนๆ
กระโดดเยงๆนั่นน่ะ
อุ้ยดูดูดูมันกระโดดอยู่ตรงบ้านอ่ะ
เข้าบ้านแล้ว
ไปเลย อ้าว ไปเถอะทางนั้นไป
ขอที่นอนหน่อยครับ
เฮ้ยเอานี่พวกเรา
ปล่อยแม่งไปเถอะ
ลืม
อันนี้ก็น่าจะพวกเรา
ผ้าเลย หาผ้าเลย
พี่ฟ้าลืมหมดเลย จบแล้ว
โอ้แล้วก็มาตั้งหลายคนช่วยกันหาผ้ายี่ดู
อยากยิงน้องเกด โอ้ยบัส
สวยจ้าสวยจ้าเป็นข้อมูลก่อนจ้า
รอเลยรอน้องเบแป๊บ
เนียนๆ
รอตีเทปก่อนแล้ววะ
เลย เออ
มีการรอตีเทปก่อน
อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้ง
กูเห็นในกูเห็นในคิวฟีดแต่ยิงกันเองทั้งนั้น
ไม่มีคนขับรถมา ไม่คันนึง
เอาตีเทพผมก่อนใช่ไหมแสนดีโอ้โห
ไม่คันไม่คัน เอาละรถคันนี้คนละพวกแน่นอนเตรียมยิง
มาเสิร์ฟ มาเสิร์ฟหน้าบ้านแล้วเนี่ย
รถมา
เรามาแล้ว
รถขับเข้าไปตรงข้างในแล้ว
ฟังที่ฟังตัวโต อุ้ยคอสคอสมอสคือพวกกันใช่ไหมพี่
แม่ดูแล้วว่า แม่ดู
เฮ้ย
เอาเป็นชื่ออะไร
มอดมอด
ก็ปืนก็ได้
คอสมอสมันอยู่ที่บ้านน้องไงหนูเลยถามว่าพวกกันเหรอใช่หรือเปล่า
ไม่รู้
อืมยิงก่อนละกันไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวอีซี่โดนยิงตาย นี่นะเม
เอเย
เย้
ดูดิเอ็มเบอร์เก็บหมดเลยเก็บแครอทหมดเลย
เอาว่า จบแรกมาแล้วเอาว่า
เอ็มเบอร์เก็บแครอทหมดเลยดู
ปืน
เอาว่า
ดิ
พี่ฟ้าปืนอ่ะ
ทีมงานอวยวะ
พี่มีปืนอย่างเดียวนะไม่มีเศษอะ
ว้ายแตกยกคณะว่ะ
แตกเลยแตกหมดเลยนะครับทุกคน
ดูดิเอ็มเบอร์เก็บหมดเลย
ว้ายว้า
นั้นได้ยังเอาอะครับ นั่นนี่ยังเอาอ่ะ
เอ้ยผมรอดนะครับทุกคน
นั่นเองกลับไปเกิดนั่นเองกลับไปเกิดบ้านแล้วอ่ะ
นั่นนี่ยังหล่ออ่ะ
โอ้ผมรอดทุกคนผมรอดทุกคนนางบนรถเงียบๆเนียนโคตรอ่ะบอกเลย
ฝั่งฝั่งนู้นมีคนเข้านะฝั่งนู้นอ่ะสามสี่ห้าสองคน
ร้านอยู่ไหน
ดูการ
มา
สี่สิบวิ
นั่งกินยาหลัง
ดิครับมา
สี่สิบวิ
ต้นไม้
ดิครับ
ไปตายไปสัตว์ตายไปตายไปยัดแม่ตายไป
มีทุกบ้านมั้ง ไปอยู่กับไปอยู่กับนันนุ้ยดีกว่ากระทบไหล่ยูทูบเบอร์
<laughs>
ไปดีกว่
ฮัลโหล
เพิ่มอะไรยูทูบ
า
แซนดี้
เบอร์มา
แซนดี้ผมจะตายแซนดี้
มีปะ มันมีปะ
สามสิบวิ
ฟ้ามีเลือดอีกปะมันถุงนอนอยู่ทางนี้นะฟ้าระวัง
เอากล่องศพมันไปไหนอะ
เก็บแล้ว มีมีมียาปะ
นันนุ้ยมียาไหม
อืมอืมอืม
ฟ้าฟ้าฟ้ามา
ดีกว่า นันนุ้ยรถมา
อืม
ฟ้ามานะ
นั่นนี่นั่นนี่หน้าหน้าหน้าห้องใส่ฟิลมีมีตัวหนึ่งอะตรงที่ตีน้ำมันอะ
อืม หนึ่งแอร์จะแตกแล้ว ห้าวิ สี่วิ
โอเคน้องน้องมาช่วยแล้ว
ข้างหน้ามาเติมสองคนใครอ่ะพวกเดียวกัน
น้อง
ทางนี้ทางนี้เฮ้ยมีคนค้านมีคนค้าน
หรือเปล่าอ่ะ
หน้าผมหน้าผม
โอเครอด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 
แตกแตก โอ้โหปืนไม่ตก
ได้แอร์แล้วได้แอร์แล้ว
ยิง
ได้แอร์แล้ว
โอเคไปเลย
ฟ้าขึ้นรถฟ้าฟ้าขึ้นรถขึ้นรถ จะตายจะตาย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เห็น
Follow me.
ไปด้วยไปบังคับ
ไหมฟ้า ฟ้าฟ้าเห็นไหมสองแปดห้านั่งยองๆอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วมามามาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
หลังเห็นหลังเห็น
เดี๋ยวพี่ลงไปเคลียร์คนด้วยดีกว่า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไปแล้วจ้า
อุ้ยอุ้ยหลังก็มาหลังก็มา
เอานั้นนี่หนูไปด้วยทั้งนั้นอ่ะอุ้ยเหลือหกสิบ
หลังก็มาฝั่งนี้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 
ตาย กลางอากาศเลยครับพี่น้องครับ
กลางอากาศเลยครับมียาไหม
กลางอากาศครับ เอ้าล่วงไปดิ
อุ้ยมันยิงยูมีได้ยังไง
โอ้ช่วยด้วยโอ้โห
เบพี่ขอเติม
เฮ้ย
นะมันยิงยูมี
เลือดก่อน
หลังก็
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเติมเลือดแป๊บนึง
ตาย เร็วหนูโคบอยู่
เบนำเบดำเบนำ
โอ้ปืนไม่ตก
มันยิงผมได้ไงวะ
เอามาเอามาเอามา
อย่างวะอย่างวะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ผมไม่มีถุงนอนวะ
จบแล้วไม่มีที่นอน
มันยิงพี่เสืออุ้ยเอาหนูกลับไปมอบถุงนอนทัน
โอ้จบแล้วจบแล้ว
โอ้ยสัตว์แล้วเกิดแล้วเกิดไกล
ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วไม่มีด้วย
โอ้โห
เกิน
โอ้เยอะเกิน
โอ้โหแล้วกระสุนกูตกเป็นล้าน
โอ้เยอะเกินเยอะเกิน
โอ้ พี่
โอ้กู
โอ้แสน
ตาย
ตกไกลเกินกูตกไกลเกิน
ดีตายโอ้แสนดีตายโอ้แสนดีตายเยอะเกินแสนดีตาย เบเบเราจะไปจริงเหรอเราไม่มีใครให้เราไปหาแล้วนะ
จบแล้ว พี่ พี่เราไม่เหลือใครแล้วนอกจากบุ๊กอะ
เออเฮ้ยเบเข้าเนินซ้ายเบเข้าเนินซ้ายรอด
ไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยแต่ของ
น้องน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมันมา
แต่ปืนไม่ตกนะ
น้องวิ่งเรียกอยู่
เรียกมันมาเรียกมันมา
เว้ย
น้องมีน้องไม่มีอะไรเลยนะพี่เลือดก็ไม่มี
เลือดก็ไม่มีด้วยเจ็ดเคน้องน้องน้อง
บุ๊กไปแล้วหนึ่ง
น้องมีปืนไหมอ่ะ น้องมีปืนน้องมีปืน
มีมีมีน้องมีปืนน้องมีปืนน้องมีปืน
โอเคโอเคโอเค
บุ๊กไปแล้ว
นานุยมาเร็วกองโจรนานุยไอ้กางเกงชมพูอยู่ข้างหน้านานุย
แล้วเห็นแล้วนึงนึง
เสือกว่าเราจะวิ่งไปถึงเสือ
ว้ายนานุยมาแล้วมาแล้วมารู้หนู
ถอยถอยมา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 ตั้งบล็อกได้ตรงนี้ตั้งบล็อกได้
นานุยเร็วเร็วเร็วอุ้ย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 โอ้หนูเกือบตายอุ้ยอุ้ยโอ้น้องเกือบตาย
ตรงนี้ตั้งบล็อกได้อย่าไปแลกกับมันตั้งบล็อกได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้าน้าหนูเหลือสิบ
เออ โอ้โหทำไมเหลือน้อยจังวะ เหลือเยอะกว่านี้ได้ไหม
น้าเขายิงหนูหน้าแดงแจ๊ดเลยเนี่ย
อืม ถอยมาไกลๆเลยเบเออให้มันมาทางนี้ให้มันขึ้นมาทางนี้แหละ เบอยู่หลังพี่อ่ะ
มาแล้วน้องมาแล้ว
เออเบอยู่หลังพี่เบอยู่หลังพี่
มาแล้วนะ ทางซ้าย
กำลังไปกำลัง
วิ่งถนนไปดีกว่า
อุ้ยอุ้ย
ไป
วิ่งถนนน่าจะนัวเนีย
อุ้ยอุ้ยมันมาเยอะนะมาโคตรเยอะเลยนะ
อุ้ย ตาย
อุ้ยนะหนูโดนแล้วเม็ดนึง
อืม น้ำมันมีที่นอนแถวนี้ มันมีที่นอน
พี่จะตายว่ะ
นะกำลังขึ้นสองกำลัง
แถวนั้น
พี่ตายแล้วว่ะเบเบพี่ตายแล้วมาตายตัวหนึ่ง
ขึ้นสองคน
โอเคโอเคโอเค หนูรูดของมาก่อน
ตาย
อุ้ยคนตัวนี้ปืนเยอะตัวนี้ปืนเยอะมากอุ้ย
ตายอีกหนึ่ง เบ
โอ้โหไม่เป็นไรตกสองกระบอกยังได้กำไรพี่พี่ยังได้กำไร
ขอเติมเลือดก่อนเบขอเติมเลือดก่อน พี่ขอเติมเลือดก่อน ขอเติมเลือดก่อน
เอ้ยหนูมีถุงนอนตรงนี้อ่ะ
จำนวนกำไรกันแล้ว
เอถุงนอนให้พี่ได้ปะ
ตายอีกหนึ่ง
ได้เสียงไม่ต้องรอนะ
ตายอีกหนึ่ง
หนูมีเฟซให้ด้วย
ตายอีกหนึ่ง ตายหมดตายหมดตายหมด
สวยนะ
ต้องอย่างนี้
ตายหมดตายหมด
น้าหน่วยต้องอย่างนี้
ขอเติมเลือดก่อนขอเติมเลือดก่อน
อ่ะหน่วยต้องอย่างนี้แป๊บนึงนะ
มันมีเตียงเบมันมีเตียงมันมาอีกแน่
มีปืนให้สองกระบอกพี่ กระสุนอีกร้อยกว่าโอเคพี่โอเคโอเค
เบหาทางเก็บของเติมเลือดไปก่อน
ปืนมีสโคป นี่นี่หนูหนูรอพี่เสืออยู่
เออ
เดี๋ยวหนูไปเก็บผ้ารอก่อน
เฮ้ยถ้ามันไม่เด้งอย่างงี้พี่ก็เล่นได้อยู่หรอกเอาจริงวะ
ร้องไม้ว่าร้องไม้
โก้ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนตก
นี่อะไรมา
เอาปัดโต
แล้ว
ไม่นะ
มาร์คเสือแต่ฟ้าไปเก็บมา
เฮ้ยได้กลเบาเมกบอกว่ะมา
ตรงผมอะตรงวันเดอร์ดัตอะ
โอ้
ตรงหัวตัวดีอะมา
ยาก็ไม่มี
ไปเบเราถอย
เกินเลย
เออ ถอยดีกว่าถอย
พี่คิดดูนะ
ดีกว่า
เขารูดหนูเหลือสิบเอ็ดอ่ะพี่ <laughs> ตอนหนูวิ่งกลับ
ไง
บอกแล้วบอกแล้ว
มาหาพี่ที่ฐานอะ
เรียกตั้งนานไม่มากันโหทีนี้เรามานัวกัน
ไม่พี่รอแอร์อยู่เมื่อกี้พี่ต้องส่ง
เออนัวนัวนัว
พี่ต้องส่งแอร์ให้ถึงฝั่งฝาเฮ้ยมาเบตัวหนึ่งซ้าย
ดูได้มาไม่มาดู
โอ้โอ้โอ้แป๊บนึงนะพี่หนูรอพี่เสืออยู่พี่ถุงนอนหนู
ตาย อ้าวนั่นไฟเดย์นี่หว่าชิบหายจบแล้วเบไปชุบดิเอา
ไฟเดย์ไม่ไฟเดย์นั่นน่าจะเป็น
ไปพี่
น่าจะเป็นนาวีแล้ว
เอา
มาไงวะ
นะ นั่นน่าจะเป็นนาวีอ่ะเพราะตัว
เอา
เออโทษ
พี่ไฟมันอ่อนอะ
อ๋อเอองั้นไม่รู้แล้วว่าแม่ง ก็เห็นเดินมาพี่ก็ยิงก่อนเนาะ
พี่บอย
จบเลยจบจัดเลย จบที่ไฟเดย์นะครับคน
ครับ น้องน้องเตรียมปืนบุ๊ก
นะนะรถมานะนะนะรถมา
บุ๊กมีคนบินมาบุ๊กบุ๊กบุ๊กสามร้อยสามสิบบุ๊กสามร้อย
รถมาไหน
มาแล้ว
สามสิบ
อ๋อล่อน
พี่พี่พี่มีคนบินมาเอาเอาปืนไป
สวย
ชุบอ่ะ
ตัวเดิม กระสุนพี่ใกล้หมดแล้วนะมันไม่ค่อย
กูละ
drop กันเลยอะ
กูละไม่กล้าปลดปล่อยเลยเนี่ยแบกกระสุน
ไม่เอาเบพี่เอาพี่พี่พอละ
แบกปืนสบายไปด้วย
ซ้ายมาอีกตัวหนึ่งซ้ายมาอีกตัวหนึ่งบุ๊กตรงเนิน
ไปพี่ไป
พี่มอบปืนนะถึงนอน
ครับ
เจ็บ เจ็บ
ไปน้องไปวิ่งเก็บของให้ เร็ว
ไม่ชิบหายละ
หนู
สวย
หนูจะเป็นหนู
นะวิ่งมาตรงผม
เซอร์บอย
หนูจะ หนูจะคอสเบย์เป็นเสือคอสเพย์เป็นเสือใบเอง
เซอร์บอยเซอร์บอย
มา ยิงน้องเบย์ไปเลย
ตายไปตี
เอ อเก็บของแป๊บเก็บของแป๊บ
ได้ไหมได้ลูกปืนว่าขอลูกปืนบ้างดิ
น้องเมย์ น้องเมย์วิ่งเก็บ
ไม่มีเลยนะ
มีอะไรให้น้องเนบ้างครับ
หืม
ไม่เหลือเลยครับน้อง
น้องเน
น้อง
หลบไปหลบไปน้องเนหลบไป
เนไม่ได้เลยเลยครับ น้องเนเหงาเลยอ่ะน้องเนเหงาเลยไปดีกว่า
น้องเบเอง
ไม่มีใครสนใจน้องเนเลย
ได้ได้กระสุนลูกซองจากใครมาไม่รู้เจ็ดสิบแปดเนี่ยมายังไงวะ
กระสุนหมด พี่มีปืนลูกซองด้วยเอาป่ะ
เอานะเนี่ยเอามา
มาเอามาเอามาเอามา
เวลาเขายิงหนูเขาชอบวิ่งมายิงใกล้ๆเว้ยเขาไม่กลัวหนูกัน
อืม ไปเหอะ เราไม่เหลือกระสุนจะเล่นแล้วนะพี่บอกเลย
โอเคหลังจากที่ผมไปเก็บแอร์อะไรกันมาทุกคนก็ยังไปวิ่งเล่นต่ออีกสักพักนึงนะ อืมก็เนี่ยผมก็ไปกันยกแก๊งอะแล้วก็ไปเดินลูดบ่งลูดบัตรอะไรเงี้ยทุกคนหาคนยิงต่อนะครับผม ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมได้เลยครับผม
ให้พี่
เดี๋ยว
เธอเรา
stream ต่อ
ยิงเข้มหายเลย
ขอหน้าก
เว้ยถ้าพี่ stream
ครับผม
าก
ต่อตอนนี้ก็ใครจะมาดูอ่ะ
เธอ เธอเราขอหน้ากากเธอขอร้องล่ะ เธอ เธอ
น้องน้องเบย์เป็นอะไร
ฮัลโหล
อุ้ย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 
ในขณะเอ้ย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 มันมามันมา
อุ้ยเสือใบเสือใบเสือใบอุ้ยอุ้ยเสือใบโดน
ไม่นะ
อ้าวไฟฟ้าผมนึกว่าฟ้ายิงแล้วนะ อูซี่ตกเลย
เสือใบโดนเสือใบโดน
มันมาหน้าบ้าน
ใช่พี่อ้อมอยู่พี่อ้อมอยู่
ขอขอนอนหน่อยดิ
พี่อ้อมอยู่พี่อ้อมอยู่ไม่ต้องกลัว
เอามาเกิดใกล้ด้วยจบแล้วมึง สั่งเข้านะใครอ่ะ
ตายตายหมด
ถ้ามันอยู่ตรงนี้นะ
ขอหน้ากาก
ใครมีผ้าบ้างเอาถุงนอนให้เสือแน่
ผมอยู่ผมได้แล้วผมได้แล้ว
ไม่มีครับหาอยู่
ตายหมดนะครับนนๆเอ้ยนี่คนนี้ใครเนี่ย
ของในบ้านไม่มีเลย
ไอ้มาให้หมดไม่เท่าไหร่ครับ
อย่าเก็บยูซี่ผม
ไอ้ฟ้ามันไม่มีปืนนะครับ
ขอบคุณครับ รอ
ไอ้ฟ้ามันไม่มีกระสุนนะครับ
รอไอ้นั้น ไอเบมันเศร้าไอเบก็ศูนย์เหมือนกันในปืนก็ศูนย์ <laughs> ช่วยด้วย
อะไรวะ
ตามของไปคืนเขาเป็นกระสุนเข้ามากล่องเลยนะเนี่ย
เออ พันนัดอะสองรอบรอบละห้าร้อย
ประมาณอะไรพันหนึ่งแล้วพันหนึ่งแล้วพัน
อย่าบูลลี่
อืม
หนึ่งแล้วนะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวหาคืนให้
เดี๋ยวกดรับรายวันคืนให้
เออเดี๋ยวกดรับรายวันคืนให้
ยังมาตั้งหลายคน
เออ
บอกไปเลย แล้วกดรับอะไรมาคืนให้
ได้เหล็กไฮตั้งเท่าไหร่วะ หลายร้อยอยู่
เดี๋ยวยิงแอร์ให้ลูกนึงบอกไป
อืม
เออเดี๋ยวยังไงให้ลูกนึงแต่แต่หนูไม่ใช่คนที่ยิงนะ
อืม
ต้องเสือแล้วแหละ
<laughs> ไปทวงเอาเอง แต่
อ่า
เฮ้ยไม่ไม่ใช่เสือต้องนั้นเนแล้วแหละหนึ่งพันหนึ่งพันนัดเนี่ยต้องมาแล้วแหละ
โกงพี่เสือ เออ
หนึ่งพันนัดอะไรวะ
ถ้าใคร
เฮ้ยมีมีมีห
ถ้าใครพูดถึงห้นูนี่หนูบอกเลยนะหนูมียี่สิบเก้าตัว
องม่วง ไป
ห้องม่วงมีห้องม่วงมี
โอเคนะ
เอาเอาไปดีไปดีไปดีปืนหนักต้องมาแล้ว
เฮ้ยใครวิ่งมา ใครวิ่งมา
หนูหนูหนู
อ๋อบอท วิ่งอย่างกับคน ได้ยาไปด้วย ดีมาก
เอ้ยเนี่ยหนูกล่องท่าเรือไม่เกิดเลยอะ
เดี๋ยวพี่ไปใส่ฟิลให้เบเต็มนี่แล้วกัน
ไปเลยนะปัด
อืม เฮ้ยตรงนี้บ้านใครวะโคตรใหญ่เลย บ้านใครเนี่ยใหญ่มาก เราจะมาดูกันนะครับทุกคน
บ้าน เอ วี จี นะ
เหรอมาดู
ที่พวกพวกหนูซันเขามายิงอ่ะที่อาร์ตมายิงอยู่อ่ะเมื่อกี้
เออเออเออนะเขาจะอยู่บ้านเปล่าเขาจะออกมายิงกับเราเปล่าวะ
ต้องออกแล้วแหละไปบีบแต่ใส่ขนาดนั้นอ่ะ
อยากรู้จริงๆเลย เฮ้ยแต่บ้านเขาใหญ่อยู่นะ พี่ไปดูก่อน
เสียงเท้าขึ้นเสียงเท้าขึ้นในบ้านเท้าขึ้นในบ้านนะ
ยิงไปสองคน โอเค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 
โอเค โอเคพี่แสน
stand by stand by
เต้นอีกพี่แสนเต้นอีก หนูรอเขาอยู่เต้นเลย
ล่าสุดนั่งรอ
เฮ้ยมาละชั้นบน ชั้นสองนะจ๊ะ อยู่กำแพงนอกชั้นสองชั้นล่างลงมาแล้วออกมาแล้วนะ
ดำตื่นแล้วดำ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างยูซี่เสือใบเจอเสือใบเจอ
ดำ
ตื่นอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วนะเห็นแล้ว
ตื่นอยู่
เสือใบอย่าเพิ่ง
ล่อมัน
เบเบไปทางเบ
น้องจะยิงน้องแล้วจะยิงน้องแล้วจะยิงน้องแล้ว
อ้อม เออพี่กับเสือใบไปอยู่
ล่อมัน
มันจะยิงหนูมันจะยิงหนูเอาดิเอาดิ อุ้ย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 ชุบซะเลยชุบซะเลยชุบซะเลยชุบชุบ
แตก ตาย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 
น้องเบ
ชุบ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 เลยนี่ไง
เอาของมันมาเอาของมันมาอุ้ยเกาะเหล็ก
ยูซี่ตกยูซี่ ซี่ตก
เรียบร้อย
จะอยู่สิ
น้ำ
ใครได้เกาะ
อยู่
มาก่อนเลย
เหล็กไปวะ
สิอยู่สิ
ที่ผมอยู่
ช่วยหนูหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมันรอมันมาอีกรอบ
เฮ้ยไม่มีน้ำมันหนีหนีหนีไม่มีน้ำมัน
พี่มีน้ำมัน
เฮ้ยเราจะหนีไปไหน
เดี๋ยวพี่เอาน้ำมันให้
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
นึงพี่เอาน้ำมันให้
แล้วเน็ตหนูก็ไม่ดี
เบียร์ก่อนเหล็กนะ
ไป
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อุ้ย นี่ไงล่วงเลยพี่
เกิดโคตรนาน
เฮือ อยู่ข้างบนชั้นสองนะระวังนะ
คุณโดนไปดีไปดี
เห็นแล้วผมเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออระวังนะชั้นสองนะ
ฟ้าเกิดโคตรงาม
ตา
เดี๋ยวพี่จะขึ้นรถนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นรถ
อ่อนแอเกิน
มาขึ้นรถไปกินยา
ใช่
อุ้ยตกใจหมดเลย
เติมน้ำมันได้ไหมนะ
เติมมาแล้วเติมมาแล้วพี่พี่ขึ้นขึ้นไปบนรถเดี๋ยวพี่ขับ
เติมผมก่อน
ใช่
บอก
โอ้โหเสียงดนตรี
เออ
ดู
รอด้วย
น้องเบย์
รอด้วยแล้วทิ้งน้องเบน
น้องเบย์วิ่ง
ทิ้งเลยอ่ะทิ้งทันที
ทีนี้เบย์ก็ทีนี้เบย์ก็รู้แล้วนะว่าเสือมันไม่ได้จริงจังกับน้อง
<laughs> ทิ้งทันทีเมื่อมีโอกาส
หนู หนูหนูเออตอนจริงจ้าเออเพลงช่วยอะไรกูไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เยี่ยมไปดี ดู ดู
ทีมแดงไปแล้วทีม
เนี่ยนันเนภาคอันเนี้ยสนุกกว่าภาคเมื่อคืนอีกนะ เนี่ยมาภาคตอนเนี้ยอย่างมันอ่ะเฮ้ยไม่ออกมาหรอเร็ว
แตก
เออเอามา
เออมันต้องอย่างนี้ดินั่นเน่
เอามา
นั่นนี่โนหนึ่ง
นั่นแน่นอนหนึ่งอะครับโอ้โหโมเลยกูรีบเลยรีบ
อุ้ย เอามา
นั่นนี่โนหนึ่งนั่นนี่โนหนึ่ง
โมเลย ไปเถอะ เขาคงไม่เล่นกับเราแล้วล่ะ
น้องอยู่
เอ้ยเอารถมาต่อเออทำไมไม่เอารถมาต่อเนาะ
น้องอยู่แก๊ส ดีน้ำมัน อ่าเออนั่นดิ
เคไอคิวสองร้อยแปดสิบ นะ
เอาอ่ะ
ไอคิวสองร้อยแปดสิบว่ะเอาไป
กับเรื่องอื่นตั้งใจขนาดนี้ไหมถามกันดูดิ
เอ้ยไม่ต้องเล็งเยอะ โอเคได้แล้ว โอ้โหอย่างเท่อะ
หนูสั้นหนูสั้นถือถือแล้วปลดดูดิเผื่อเผื่อติดมาไอ้น้ำมันอ่ะ
อย่างเท่อะครับน้องนั้น
มันต้องมีสักทางเลยพวกเราจะมีกระสุนอ่ะ
มาให้ต่อคนนึงดิอยากขึ้นไปด้วย
มันไม่ต้องต่อไหมเหรอเสือ ต้องต่อด้วยเหรอ
นะเหยียบหัวผมขึ้นไปไม่ต่อยังไง
เอาเหรอ
โอ้มันทำบ้านมันทำบ้านที่เดิมเลยนี่หว่า
สอรี่ อยู่บนหลังคาว่ะบนหัวเรา
นี่
อย่ามาแกล้งหนู
ไงน้องเบย์เป็นไงเป็นไง
น่าจะอยู่บนหัวเราเอ้ยออกมาแล้ว ปิดเลย
ขอบคุณครับ โอ้ยมันมีแต่คนนิสัยแบบนี้เนี่ย <laughs>
อืม
เต้นเฉย
ดูสเปรย์นี่
ตาย
เอ้ยเอามา คิวมานี่หน่อย ขอ ขอ ขอทีหลังก็ไปบนนี้หน่อย
อืมปืนตกว่ะได้ยูซี่กระบอก
ไปเล่นกับเขา
เนี่ย
เอ๊
เออนั่งนั่งดิ
อืม
ได้ของแล้วก็ไปไหมพวกเราอ่ะ
บ้านแบบเดิมบวกที่
ไปเถอะยุ
หาวแล้ว
เดิมด้วย
ก็น้าเนดิ บอกไม่เห็นจะนัวเลยไม่แล้วดูดิ ดูดิ
นัว นัว ปีน ปีนเราจนได้แล้วต่างเนี่ย
เออ
เนี่ยแล้วดูแล้วดูพี่ทรายดิ มันให้รถ มันให้รถตู่ซันไปแล้วเนี่ย
ก็ต้องมีคนวิ่งสินะ
เสือไป พี่เสือจองรถแล้วล่าสุด
ไอคนวิ่งไม่เท่าไหร่คอยดูนะเนนะคอยดูนะเนนะ
ทำไมอ่ะนี่ไงพี่คนดี
เดี๋ยวไปขึ้นรถเขาคอยดูนะ
อุ๊ย
พี่คนดี
ขึ้นรถกันหมดเลย
พี่ยังไม่ได้ขึ้นเลย
มันไปได้ไม่ไกลหรอกนะน้ำมันไม่เห็นขีดแล้ว
เออน้ำมันมัน
น้ำมันจะหมดแล้ว หนูเอาหนูเอาให้หนูซันเอากลับแล้ว
น้ำมันมันไม่มีแล้ว
ไปนี่ไหมไปเอาตรง
โอ้พี่ฟายกบฏเหรอ
นิวอะ
พี่ฟายจะทิ้งน้องเหรอ
เอ้ามันต้องไปทางนู้นนี่หว่า
นี่นี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้ต่อเลย
มาด้วยกันแท้ๆไปขึ้นรถเขาเฉย
หลังนี้อะไรมันไม่มีคนไปดูมาแล้ว มันไม่มีใครเดิน
อ๋อไปดูมาแล้วด้วย โอเค
เออ นี่คนเดินเลย
โอเค หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ผมก็กลับบ้าน ไปบ้านแคนเพลเลอร์ไปแล้ว แล้วก็เอาของที่มีทั้งหมดอะที่ได้ได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะ เพราะเอาไปใช้หมดเลยอะแบบลูกปืนอะไรเงี้ย เออ แต่ก็อาจจะได้ปืนได้เกราะมาบ้างนะทุกคน ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นหนึ่งคืนของผมนะ โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยคนคลิปนี้วันนี้นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นยังไง ผมจะไปเจออะไรอีก ผมจะมีเวลาไปเล่นที่ไหนอีก ก็ขอขอให้ติดตามกันต่อไปทุกคน ผมยังไม่เลิกนะ แค่ไม่มีเวลาทำไม่มีเวลาเล่นเท่าไหร่แค่นั้นเอง อืม โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ไปก่อนแล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
មេតំព្រួចខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួចគឺសមុខឈិមត្រាត់ខមេវសំទ្រាវខបនួនខបរុងជុងខមេវសំបរុង។